โลโลโล <coughs> มาลุกมานั่งนี่ นั่งนั่งนั่ง นายคนสุ่มนะ นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา สุ่มนะครับตามสัญญาคลิปที่แล้วนะครับผม โดยมีผู้เข้าร่วมเนี่ยกิจกรรมทั้งหมด 25 คนนะครับ แล้วก็ ผมคัดมาแล้วนะครับ 25 ตัวนะครับ จะเป็น ตัวสีฟ้าเนี่ยจะมี 2 ตัวเอ้ย3ตัวนะครับ จะมี TV Man แล้วก็ Large Speaker Man นะครับ แล้วก็ตัวม่วงเนี่ยจะมี21 ตัวนะครับ 20 ตัวเนี่ยเพราะว่าผมนับเกินไปตัวหนึ่งนะ จะมี Camera Woman อยู่ที่ 10 ตัวนะครับ แล้วก็ Large TV Man เนี่ย7ตัว แล้วก็ Medic Camera 2 นะครับ แล้วก็ Speaker Spider 1 นะครับ แล้วก็จะมีสีทองนะ Titan Speaker Man 2 ตัวนั่นเองนะครับ โอเค <coughs> มา เริ่มสุ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือลำดับชื่อนะครับที่ผมไปเอามาแล้วนะครับ คนแรกคน 2 คน 3 ตามนี้เลยนะครับ มี 25 คนนะ โอเค มาดูที่ผมให้คนแรกก่อนนะครับ คุณโมโนปะนะครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องผมคนสุ่มนะครับ กดดิ กดตรงนี้ มาดูครับว่าคุณโมโนเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ตัวแรกนะ เปิดมาของดีซะเว้ยเฮ้ย นิดเดียวครับ เกือบได้ไททันนะ ได้เป็น Camera Woman นะครับ
ให้ฉันคือมัน
คุณซีนะ แล้วก็ลบออกไปนะ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับไป ต่อครับคนที่สองนะ ดูคนที่สองครับจะได้อะไรนะ คนที่สอง ไททันเอ้ย Titan Speakerman นี่หว่าไอ้เหี้ย โหคนที่สองครับคุณ เอาเรื่องว่ะคุณได้ไปนะครับคนนี้นะ
เป็นไงล่ะในสมในฝีมือดี
คนที่สองนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ มาดูคนที่สามครับโอ้ Titan Speakerman ออกไวจัดเลยนะครับไป่ะคนที่สามครับ ดูว่าเขาจะได้อะไรนะครับ ได้เป็น Large Speaker Man นะครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ตัวสีฟ้านะ มันซีไปครับ Copy นะ
เป็น
แล้วก็ปิด
สปีกเกอร์แมน
เฮ้ย ต้องลบออกดิผมไม่ได้ลบนะ โทษทีนะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้เอานะ โอเค มา ต่อนะครับ คนที่สี่นะ คนที่สี่ครับ คนที่สี่ คนที่สี่จะได้อะไรนะครับ ไททันออกไปหนึ่งแล้วเฮ้ย เวลาทีวีแมนนะครับ ใช่ไหม ใช่ลาทีวีแมนนะครับ ตัวแบกเหมือนกันนะ ตัวแบกแบก200ได้อยู่นะครับ ลบออก ก็วางไปนะครับ ไป คนที่ห้าครับ <coughs> Camerawoman นี่แบก200ได้ชิวๆเลยนะครับด่านทะเลทรายนะ อุ้ย Camerawoman อีกแล้วนะครับ
ต้องคนเลยละ
Camerawoman คนที่5นะครับลบออกไปนะ ไปครับคนที่6นะเดี๋ยวผมซูมก่อน ไม่ใช่ผมจะซูมอันนี้ เฮ้ยไม่น่าได้ละนะครับมาคนที่6มาดูกันจะได้อะไรนะครับ คนที่6คนที่6ได้เป็น
สีเขียว
โอ้โห Large TV Man อีกแล้วครับผม Large TV Man แต่ผมขออันนี้หน่อย Large TV Man Ctrl C ไปแล้วก็ลบออกนะครับ คนที่6นี้ได้ Large TV Man นะครับมาดูคนที่7ครับ <coughs> คนที่7คนที่7เฮ้ยไททันป่ะน่ะ เรียบร้อยไททันครับเอ้ย Titan Speakerman ครับผม
เรียบเลย
ออกโคตรไว หมดแล้ว2ตัว <laughs> หมดเลยคนข้างล่างไปครับ
เดี๋ยวไปจับมันทำไม
ต่อไปครับ ออกหมดแล้วนะครับ Titan Speakerman 2ตัวนะตัวระดับ legend นะครับ คนต่อไปได้เป็น
สีขาว
Medic นะครับเป็นหมอนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
คุณหมอนะโดนซีไปนะครับแล้วก็ลบ
ดูดิ
มานะครับคนที่8นะ ที่8นะครับ ไป สุ่มให้หมดนะครับ คนที่8เนี่ยได้เป็น Medic นะครับเป็นคุณหมออีกเหมือนเดิมนะครับไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
Medic Cameraman นะครับ มาดูคนที่10ครับ เขาจะได้อะไรนะ ไปครับCamerawoman นะครับ โอเค ทนซีไปนะครับแล้วก็ลบออกนะ
ก็เด็ก ใช้ทันทีนั้น
ไปครับ คนที่11ครับ <coughs> เราไม่ต้องชักช้าเสียเวลานะครับ คนที่11ได้ไปเป็นตัว
สี
Large TV Man นั่นเองนะครับ
เหลือง ไททันทีวีแมนเหลือง
ไม่มี ลบออกไปนะครับแล้วก็วาง ไปครับคนที่12นะ โอ้โหหัวนี่ออกดีมากเลย ยังเหลือ Speaker Spider นะครับท่านผู้ชม ตัวดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ Camerawoman มาคนที่เท่าไหร่ ที่12ได้ไปนะครับ ถ้าเป็นในราคาSpider Speaker เนี่ย มันจะได้ราคาดีอยู่นะครับ Woman อีกแล้วนะครับ Camera Woman นะ คนที่ 13 นะครับ
แล้วก็คนที่สอง
นนซีแล้วก็ลบออกไปนะ อันนี้ให้ดูท่านผู้ชมได้ดูไปด้วยนะครับ ที่14ครับ ไป มาดูว่าใครจะได้Speaker Spider ไปนะครับ
คือแบบ
เป็น Medic Camera นะครับ
มีเวลา
นนซีแล้วก็ลบออกไปนะ พอทุบมาจะพึ่ง ทำไมพ่อ
พาน้องนอนยัง
พามานอนแล้วพามันอาร์ตคลิปอยู่
ไอ้ปิดโลกบานดีไหมลูก อืมอืมไปนี่แหละ
นี่แหละ
ไม่ได้นอนเหรอ
ไปฟุกต่อ เดี๋ยวนะครับ มาดูคนที่15ต่อนะครับ ไป ยังเหลือนะท่านผู้ชมคนข้างล่างยังเหลือให้ลุ้น Speaker Spider นะ ผมบอกเลย
นี่เป็นคนยิบหา
จะได้ไปที่ Last โอ้ย Camera Woman ว่ะ คนที่15นะครับ คน
เกิดกับดาราทีวีแมนเลย
9ป่ะ นะครับ ลบออกไปนะ V นะครับ ไปต่อ คนที่16ครับ คนที่16 คนที่16ได้เป็น TV Man นะครับ
ทีวีแมน
TV Man ยังเหลืออยู่อ่ะ TV Man นี่ ตัวฟ้าไม่ใช่หรอ ลบออกไปนะครับ เดี๋ยวนะ TV Man ออกกี่ตัวแล้วเนี่ย ออกตัวเดียวอยู่ โอ้โห คุณ TV Man มี2ตัว คุณได้ TV Man ไป สีฟ้าด้วย คนที่มาดูที่คนที่17ครับผม เหลือ Last Speaker Man ป่ะ สีฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว
Last Speaker Man ออกไปแล้วนะ Last คนที่3ได้ไปนะครับ คนนี้คนที่17นะครับ Camera Woman นะครับ คือผมบอกว่า Camera Woman นี่เยอะเยอะมากนะครับ คนที่17ได้ Camera Woman นะครับ มาดูคนที่18ครับ นี่สีฟ้าออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่สีม่วงแล้วนะครับ ระดับ Epic ป่ะนะครับ อุ้ย Speaker Spider ออกแล้ว คุณยูสุ ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมนะครับ Copy ไปนะครับ แล้วก็ลบออก คนที่17นี่ครับ รายชื่อตามนี้เลยนะ โทรศัพท์ ไปไหนก่อนก็ได้ บอกแกโชว์นะ
เอาไว้นะบางบอส
มา
อู้ มีคนตัวเดือด
เดี๋ยว
ได้ยินไหม
เอา กดไปที่19ครับ เหมือนผมจะ ไม่ได้ลบตัวตรงนี้ออกครับไม่เป็นไรนะมันเกินมาตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ มิ้นมิ้นมิ้น
ได้เป็น Large TV Man นะครับระดับม่วงนะ ตัว C นะครับ ก็ลบออกไปนะ แล้วก็วางไปนะครับ
มิ้น
เร็วคนที่20ครับ ได้ตัวอะไรนะปะ
ตัวอะไรแต่ว่าตอนนี้มันมิ้นหมิ่น
จะเป็น
ยึกยึก
Camerawoman นะครับคนที่
อยู่ตรง มันอยู่สีแดง
20นะครับได้ Camerawoman ไปนะ มาดูคนที่21ครับท่านผู้ชม
ไปถึงเหรอ
กดเลยกดเลย ที่21จะได้อะไรนะครับมาเป็นออกมาเป็น
หนึ่ง สองสาม
Large TV Man นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
พี่ใหญ่ยักษ์ ทีวี5จอ
ห้า
ก็วางไปนะครับ ไปคนที่22ครับ คนที่22นะ
ค่อยเดี๋ยวชี้ฝาชี้ผาอยู่สุด
22จะได้เป็น Camerawoman นะครับ
เมล่ามูเมน
ตัวแบกนะครับตัวแบก200ที่เคยบอกเลย มันยิงไกลมากครับถ้าวางดีๆนี่คือ แบกได้ชิวๆเลยแต่ผมยังไม่เคยลอง400นะเพราะผมใช้ตัวอื่นนะครับไปคนที่23ครับ นี่เห็นนะผมลืมมาออกตัวหนึ่งนะครับโทษทีขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกนะก็อาจจะหลงๆลืมๆตาลายมากครับทำอันนี้ Large TV Man นะครับ
แล้วชี
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ จริงๆเอาตัวนี้ไปช่วยแบกก็ได้นะครับแบก200
มีตัวไหนดึงมาออก สีเหลืองเหรอ
ไปครับคนที่24ครับไปเฮ้ย Medic นี่2ตัวนี่คนตัวสุดท้ายใครจะได้ไปครับเนี่ย มาดูกันนะ โอ้ย Medic ออกว่ะ Medic ออกว่ะ คนที่24ได้ไปคุณหมอนะครับหมอคาเมล่า แล้วก็ลบออกนะครับเราจะมาใส่ตรงนี้แทนนะ25ครับไปคนสุดท้ายมาดูกันจะได้อะไรนะครับ Large TV Man กับ Camerawoman นะครับไป
ลาทีวี คาเมล่า
โอ้โห Large TV Man จริงด้วยครับน้องผมปากหมามากไม่ใช่นะ แล้วผมทายถูกด้วยนะครับคนนี้ โดนซีไปนะครับแล้วก็ลบออกไปนะ โอเคเหลือคนนึงเนี่ย
เอา
ผมน่าจะแถมนะครับน่าจะแถมให้ใครสักคนหนึ่งในนี้
โต๊ะนี่
แถมให้ เดี๋ยวมี3คนนะครับที่ได้ตัวสีฟ้าเนี่ยจะมีคุณ เบอร์ 4เนี่ย ลาสเอ้ยไม่ใช่ นี่คุณเบอร์คุณลำดับที่3นะครับ แล้วก็TV Man 36แล้วก็ 36แล้วก็อะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ผมตาลายวะ
อ้าวเวิร์ดไม่รู้ เวิร์ด
last TV Man TV Man
ใช้เลข
TV Man อยู่ไหนวะ
เพื่อนายดิใช้ตัวเลขเอา
เหลือคนนึงนะครับ เดี๋ยวนะผมหาก่อน เดี๋ยวผมขอมาไล่ดูทีหลังนะผมตาลายมากเลย เดี๋ยวผมใครที่ได้ตัวสีฟ้าผมจะแถม หาตัวมาแถมให้นะครับ จะไม่ได้ตัวเดียวแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ได้สีฟ้านะ โอเค นี่ก็คือผลการสุ่มของเราในครั้งนี้นะครับ 24 25 คนนะครับ คุณโมโนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้วยนะว่าใครได้ตัวไหนนะครับ นี่ได้เป็น Camerawoman ไป คนที่2นี่คือออกไวมากนะน้องผมสุ่มนะได้เป็นไททันเลยนะครับ แล้วก็ Last Speaker Man ตัวสีฟ้านะครับอันนี้ก็คือสีม่วงนะ
คนที่สองเลยนะ
นี่ แล้วก็คน Titan Speaker Man มาออกตรงนี้อีกครับ คนที่7นะ คนที่7 คนที่2นะครับ คนนี้นะ user 2 คนนี้นะครับ
คนดีคนที่สองในดวงดีอ่ะ
มาดูที่Speaker Spider นะครับ คุณเบอร์ 18 ได้ไปลำดับที่ 18 นะครับ
เจ็บ
โอเค เดี๋ยวผมมาพูดถึงการรับรางวัลก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอเป็นระยะดูดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าผมมีใครที่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ด้วยนะครับ ขึ้นรูปทุกคนนั่นแหละนะครับ ขึ้นเป็นคอมเมนต์ให้นะครับ นี่เลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค วิธีการรับรางวัลกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะใต้ description เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจผมไว้ให้นะครับ แล้ว <coughs> ให้ท่านผู้ชมเนี่ยแคปชื่อท่านผู้ชมตอนที่สุ่มได้ด้วยนะครับ แคปหน้านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ดูให้นะครับ คือยืนยันว่าเป็นท่านผู้ชมนะครับ แล้วหลังจากนั้นไปทัก inbox เพจผมมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ add ไอ้นี่ผมไปนะครับ add Roblox นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโอนตัวให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะครับ ถ้าผมมีตัวอีกเดี๋ยวผมน่าจะมาแจกนะครับ
เดี๋ยวซูม
ผมพยายามหา mythic อยู่นะตัวเนี้ย ถ้าผมได้ mythic มาตัวหนึ่งผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมนะครับ คนเดียวนะ ผมจะแจกให้คนเดียวนะครับ mythic
ไม่ซูม
ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมาร่วมกิจกรรมกันอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะซูม